สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel ตอนนี้ก็กลับมาบ้านห้วยย่างเนาะพี่น้องก็ออกมาให้มาหน้าคือเก่าเนาะวันนี้บ่าวจรกสิมาก้อยหอยเซอรี่กินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องกับสาวพรสองคนเพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นก็เข้าเมื่อบ้านเนาะกสิมาทำการก้อยเนาะพี่น้องสาวพรเพิ่นกำลัง จิ้มหัวมันออกอยู่เนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปสนมกันเลย ทางนี้ก็สิเป็นสาวพรเพิ่นเนาะ
สบายดีพี่น้อง
จิ้มหัวหอย
จิ้มก่อนพอดีจังสีเอาตากับเอาขี่มันออกจิ้มก่อน
เฮาก็บ่ได้ ก้อยหลายเนาะพี่น้องหอยกะเพราะว่ากินสองคนยันกินบ่เบิด นี่เนาะหอยเชอรี่
มันก็เอามาลายเติบอยู่ ยังไม่ได้เอาขี่มันออกอ่ะนี่พอดีจังสีเอาออก
เฮายังบ่ทันเอาขี้เอาหัวมันออกเอาตามันออกเนาะ พอหอยเชอรี่บางคนเขาว่ากินเบิด
ยันเมา
เบิดตาเบิดหยังมันได้
กินบะตาพี่
อืมบางคนเขาก็ว่ากินเบิดหน่วยเบิดหยังเลยกินเบิดตาเลยกินเบิดหน่วยเพราะว่า
ยันเมาบ่เคยกิน
บางคนเขาก็เอาออกเนาะยันเมา
ยันเมาบ่เคยกินบะตา
ทางนี้ก็ย่างซี่โครงงัวเนาะพี่น้อง ป้าแต่หอมขนาดพี่น้องเป็นตาแซ่บ
โอ้เพิ่นเห็ดแห้งโอ้ถึกนัวอีแดงเลยเนาะ
กินข้าวเที่ยงอยู่เที่ยงไห่เที่ยงหน้าคือเก้าพี่น้องมื้อนี้ ออกมาไห่มาหน้ากะ มาหดพักคนหญ้าเนาะพี่น้องมาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่
ในเฮือนน่ะ
ทางนี้ก็สิเป็นงัวเนาะอยู่ในตาราง มานอนส้นห่ม มาหลักกินน้ำไก่เบิดเลยพี่น้อง น้ำไก่ตักมาให้ไก่งัวกินเบิดเลย
เบิ่งบักเทิกอันนี้ บักเทิกอันนี้แม่เพิ่นน่ะสีจืดจืดนอนลูกแดงอยู่คือ
โอ้แถวทงไห่ทงหน้ากับพี่น้องป้าเตอแห้งแล้งเบิดเนาะ ยามนี่ ทั้งห้อนทั้งอันนั้น ทั้งเอ้า ใบไม้ก็หล่นเบิดแล้วบางนั่นก็เริ่มป่งเลยเนาะพี่น้องต้นเตี้ยวต้นหยังกะ จะหน่อยก็ฮอดยามติดจักจั่นแล้วนี่ เดือนหน้านี่นะสี ออกเนาะถ้าฝนตกอีกรอบหนึ่งก็จักจั่นก็น่าสิออก ทางนี้ก็สิเป็นผักหอมเนาะพี่น้องที่สะพอนเพิ่นซอยไว้เนาะเตรียมไว้หมักนาวพี่น้อง คอยให้สมหมักนาว อันนี้ก็สิเป็นหอยที่เพิ่นเลือกเอาตามันออกเนาะ ปจรก็สิมาซอยเป็นตอนน้อยๆพี่น้อง ซึ่งว่าบ่ได้กินแต่เหิงและก้อยหอยเชอรี่ ย่างกินกับแซ่บเป็นเห็ดเขาเสียบใส่ไม้มาย่างไฟ กินข้าวเที่ยงข้าวเพลแล้วก็สิไปหา โคตรพักโคตรหญ้าต่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ซอยแล้วเนาะพี่น้องบ่าวจรก็สิมาทำการปรุงเครื่องเนาะก็สิใส่แป้งนัวลงไปก่อน อืมข้าวคั่วก่อน เอาบวงหน่อยมาด้วยตามลงด้วยข้าวคั่วพี่น้อง ปลาแดกนะพี่น้อง แดกจักหน่อย น้ำปลา ลนก่อนให้มันเข้าเครื่องก่อน บีบมะนาวลงไป อืมหอมมะนาว กินข้าวแล้วก็ไปหากินส้มต่อพี่น้อง หาตำบักงิ้วใส่ส้มหมูแดงกิน จ้อยส้มพอรู้จักมันนี่ก่อน คนให้มันเข้ากัน ใส่ผักหอมลงไปเนาะ อืมหอมขนาดพี่น้อง ใส่หมักนาวกับผักหอมลงไป เดี๋ยวปจอนสิชิมเบิ่งว่ามันขาดอย่างแน่ อืม ได้แล้วพี่น้อง ได้เนาะ ตอนนี้ก็ตักใส่ถ้วยใส่จานมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องนะตากับข้าวเฮา ก็สิมีก้อยหอยเชอรี่เนาะแล้วก็ ปิ้งย่างซี่โครงงัวพี่น้องมีสองอย่าง แล้วก็ผักกินกับกับหมักถั่วเฮา กินสองคนกับสาวผ่อนเนาะพี่น้องมานี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ เด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ก้อยหอยแซ่บๆพี่น้อง กินสองคน อยู่เถียงหน้าคือเก่าเนาะ
พ่อกับแม่เพิ่นเข้าบ้านมื้อนี้ก็
อืม
จนสิบ่ายเลยยันกินข้าวอยู่บ้านพุ่นแหละมื้อนี้เนาะ หอมผักอะไรชินัว คือโค้งงัวเพิ่นแม่เพิ่นตากไว้ กินข้าวมันถั่ว หนาวสองมือทับมือมือนี่ฮ้อนอยู่ หนาวลายก็บ่คักเนาะทำนี่ก็พอดีอยู่ แล้วค่ำๆมามันก็เย็นนะกับตอนเช้ามันฮ้อนแต่ตอนกลางเว้นนี่แหละ
คอยเมื่อบ้านล้มลม
ลมแห้งสองมือฮะ อู้อู้เน่า
ไปหาเยื่องไปต่อแมงซ้อนกับอะไรมันลม พามันห้อนแล้วเอ้าไปต่อแมงซ้อนแมงซ้อนออกเนี่ย
อืม ลมแล้วมันบ่ออกบ่
อืม ซี่โครงงัวพี่น้อง ไม่เอาบ่วงเอาบ่วงมาสดก่อน
อ๋อ บ่วงเก่ามันคือหันเด้อ มันสวยกระตกกว่า
แล้วบวกมาสดพี่น้อง ยิบกินมันยิบบ่ถนัดเนาะ เนี่ยสดกินรส อืม
แล้วมันแล้วก็แห้งแล้งยำ ใบไม้หล่น แห้ง แหน่มันได้ก็เป็นตะเมื่อยไปก่อนมันแห้ง ไม่รู้คือยำพล ห้อยกระลายมันก้อยพอดีกิน หอมหอม
หอม หอมชิ้นงัว อืม
ว่าตั้งแต่มือเปิดประตูเล่าแบบเนาะ โจมจิตมันทั้งแบบ จิตมันน้อย
หมักถั่วมือมือบ้านผัดเริ่มเนาะพี่น้องเริ่มเก็บเมื่อฝากพ่อฝากแม่เพิ่น
นานก่อน
บัดหน้าก่อนเมื่อบัดหน้าสิเก็บเมื่อฝากเพิ่น
ถั่วหมกมู หมกอ่ะ นี่ตัวสุกบ่ขักผ่าขึ้นมือก็ ตั้งแดงอ่ะ แอนตาลูปเบิดแล้ว ไปปิดไปมือนะช่องหน่วยค่ะบ้าน ลายมือมาออกมาหน้าเกี้ยงเบิดละเครือมันกับบ่มี พอเพิ่นเฮ้อถึงเบิดละ กินกับหั่นกับหนึ่งข้าว ชนต้นนี้ก็ยังน้อยอีกบุกี้มือก็ใหญ่ชนตัวมันเป็นไม้
จ้ะ อืม
เฮ้ยงาม ต้องไปเก็บเอาเครื่อง ตัวยาว ชนทั้งนะฮะ ยังอายุหมากน้อยมันแต่มันก็ บุกคือหมากกกอัน ทำกินได้แล้ว เดี๋ยวนะ อืม อืม มากมันยังไงบ่เข้า เราเก็บไปขายมันมีหมากอวบๆ เราเก็บเอาวันเสาร์ค่ะวันจันทร์ยังไม่ใหญ่
ฮ้อน
อืม
อย่างออกแดดในเป็นวินเลยนะ
ไว้ แดดแหมวินหัวแล้วละ หิวเข่าแห้ง น้ำมันนองกระบกลายเติมเนาะ อย่างว่ามันบกแห้งอ่ะ จนวิดเปิดแง่แถวนะ
โอเคน้องพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบจอนกันสิขอจบคลิปเอาไว้สำนี้กันเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บจอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง